容赦しない。
โหเร็วมากทุกคน <laughs> เฮ้ยจริงปะเนี่ย
こっち軽減阻止完璧よ。
2 นาทีกว่า ชีส
そろそろ終わりね。
เมื่อกี้2 นาที 9 วิบอส <laughs> เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน WutheringWaves กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนดูซิว่าผมได้ใครมา ในที่สุดเกมนี้มันก็เลือกผมสักที <laughs> หลังจากหลุด rate จากคนคนนั้นไปนะครับต่อจาก 80 โลที่หลุด rate ก็อีกประมาณ 60 กว่านะครับในที่สุด Yinlin ก็เข้ามาในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับ เย่ซึ่งวันนี้ ได้มาเมื่อตอนเช้านะครับแล้วตอนเช้าผมก็ลองเลยทำการลง IllusiveRealm นะครับแล้วก็ค้นพบว่าเลเวล50 กับอาวุธเลเวล60 ก็เล่น IllusiveRealm ความยากสุดท้ายผ่านแล้วนะครับดังนั้นผมก็เลยว่าโอเคงั้นค้างตัวละครไว้แค่นี้ก่อนนะครับถึงแม้ผมจะไปฟาร์มวัตถุดิบมาทำขึ้นเลเวลต่อไปแล้วก็ตามแต่ว่าแค่นี้พอแล้วนะครับพอในการเล่นแค่ว่าถ้าสมมติเลเวลสูงกว่านี้มันก็เล่นสบายกว่านี้ขอพูดถึงวิธีการเล่นตัวละครคร่าวๆหน่อยละกันนะครับเป็นตัวละครที่สามารถกด skill ต่อสู้ได้ 2 ครั้งนะฮะResonance Skill เนี่ยครั้งแรกที่กดจะชื่อว่า Magnetic Roar ใช่ฮะแล้วก็ทำให้ตัวละครเข้าสู่สถานะ Execution Mode การโจมตีจะสร้าง Electromagnetic Blast เมื่อโจมตีศัตรูโดนชื่อแบบว่าชื่อโคตรเท่เลยฮะแบบว่าไม่ไหวจะเคลียร์แล้วก็การกด Resonance Skill นะครับหลังจากติด Magnetic Roar แล้วก็จะสามารถร่าย Lightning Execution ได้โดยที่ว่าถ้าสมมุติไม่ร่ายมันก็จะติด cooldown อยู่ดีนะฮะแค่ว่าในช่วงเวลามันสามารถกดได้ฟรีครั้งหนึ่งนั่นแหละซึ่งครั้งแรกที่กดนะครับจะเป็นการ โยนตุ๊กตาไปแล้วก็เก็บ stack Judgment Point นะฮะแล้วกดครั้งที่2กดไม่ทัน
痛めつけてほしい。
นี่ครับ กดครั้งที่2ไม่ regenerate พลังงานนะครับแต่ว่า
奴ら潰しなさい。
ทำ damage วงกว้างแล้วก็มาถึงทางส่วนของความสามารถของเก็บ stack นะฮะการโจมตีของ Yinlin จะทำให้ศัตรูติด Sinner Mark นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ากดโจมตีค้างตอนที่ Judgment Point เต็มจะทำให้ Sinner Mark ถูกแปลงเป็น Punishment Mark และศัตรูก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นนะฮะแย่แย่แย่ก็คือจะโดนไฟช็อตเพิ่มขึ้นนั่นแหละกลายเป็นว่าโอเค damage ถี่แบบถี่ถี่ถี่มากนะครับแล้วก็เท่าที่ลองดูมาสายหลักอยู่ประมาณ2สายคือสาย Ultimate แล้วก็สายตีปกตินะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผมมาเพื่อเล่นสาย Ultimate ยังไงล่ะไปกันดีกว่า มาฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครที่เลเวลน้อยมันไม่มีตัวเลือกอื่นให้เล่นนะครับนอกจากเบลบอลเพราะว่าเบลบอลจะลดความเสียหายที่ผู้เล่นได้รับนะแล้วมันจะกลายเป็นว่าต่อให้เลเวลน้อยไม่โดน one shot ครับเบลบอลเป็นตัวเลือกที่ดีมากแล้วก็ ไหนครับซานฮวาอยู่ไหน โอเค หยิบ support คนแรกมาเป็นซานฮวานะครับ แล้วก็อันนี้ที่ลองมามันแจ่มมากครับ การโจมตีกลางอากาศจะสร้าง damage ใส่ศัตรูที่ติด Punish Mark ด้วย Resonance Liberation ครับ หรือแปลง่ายๆ ก็คือถ้าสมมุติกระโดดตีกลางอากาศ ตอนที่ศัตรูติด mark อยู่จะโดน ultimate ซ้ำนะครับ ไหนยังไงฮะ ผมก็ต้องตีปกติไปก่อน
容赦しない。
กด skill ต่อสู้ กด skill ต่อสู้ ตีปกติ ตีปกติ โอ้ย
いい度胸ね。
กระเด็นเลย เนี่ยฮะศัตรูก็จะติด
何事も素早く。
mark เต็มไปหมด อันนี้คือ Sinner Mark ถูกไหม
いけや、
ปึ๊บหลบก่อน
つまらないわ。
เข้ามากองกันเร็ว ชาร์จตี ติด mark ปุ๊บ ผมกระโดดตี นี่ฮะ ก็จะมี damage เทียบเท่า
覚えてる。
damage ultimate ขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็เอาเรื่องอยู่
その盾を解き放て。
นี่แหละฮะ wave แรกก็พยายามเลี้ยงมอนให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ
目をそらしちゃダメ。
กดชาร์จตีแล้วก็กระโดดตี
じっとしても大したことないわ。
แค่นี้เลย
剣士、出番。
นะฮะ นี่คือที่สำคัญสำหรับช่วงต้น
閉めるわよ。
แล้วก็ let's go
ご退場願おう。
เรียง Punishment Mark นะครับ อยู่เป็นเวลา 18 วินาที ดังนั้นระหว่างนี้ก็กระโดดตีเรื่อยๆเลยก็ได้ เนี่ย จนกว่าศัตรูมันจะ
じっとし
cancel ครับ แต่มันจะเปลืองพลังงานนะ เนี่ย มันเหนื่อยเร็วมาก <laughs> โอเค และทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าเราต้องใช้ mid air attack ดังนั้น grapple ครับหนึ่งในของที่ดีมาก เพิ่ม attack หลังกด grapple แล้วก็ลด cooldown grapple นี่ครับ Fusion of Energy Regen แล้วก็น้ำแข็งอีกอันหนึ่ง มีดีกว่านี้ไหม หลัง dodge Ultimate ลด นี่ฮะ อีกอันหนึ่ง หลังกด grapple นะครับ จะได้โล่ปริมาณ 5%ของพลังชีวิตนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่ามันซ้อนทับกันได้นะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ grapple ผมเหลือ cooldown แค่เพียง 2 วิเท่านั้น <laughs> อ้าว แล้วไม่มีห้อง training ให้เล่นเพซักเกิลนะครับ นั่นนี้ตอนนี้ไม่ดีแล้วปะเนี่ย โอ้อย่าลืมนะครับ เราต้องตีศัตรูก่อนเพื่อแปะ
痛めつけてほしい。
Sinner Mark แล้วค่อยชาร์จตีเพื่อให้กลายเป็น Punishment Mark โอ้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 อ๋อ
覚えてる。
การกดแปะ Punishment Mark ซ้ำนะครับ มันก็จะเป็นการ reset
さようなら。
ด้วยความที่ว่า
朝日にきらめく霜の舞台奴らを潰しなさい。
เริ่มมาปุ๊บเราไม่ได้ training ก่อนอะ ผมจะบอกว่ามันไม่ดีแล้ว แต่ว่าเรายังสามารถเล่นได้อยู่ในกรณีที่
おとなしくしろ。
<laughs> เราอาศัย damage จากแหล่งอื่นแทนนะครับ ใช่
容赦しない。
นั่นก็คือผมกำลังพูดถึง Meteor นั่นแหละ
そろそろ終わりね。
โอ้
雑魚は
จบได้ฮะแล้ววันนี้ผมผิวจัดเลย
こっちだ。
ผมไปกินอะไรมา
遅い。
ให้ผมผิวขนาดเนี้ย
目をそらしちゃダメよ。
วึบ
痛めつけてほしい。
ผมผิวสวายเลยฮะ
ご退場願おう。
เรียบร้อยอ้าว มี2 wave เหรอ <laughs> ทำไม
飽きたわ。さようなら。
stage แรกศัตรูมันถึง2 wave ล่ะ
つまらないわ。
うん、こっちだ。うん？
大紅蓮華。
じっとして。
เนี่ยฮะโดดตีเรื่อยๆเลยก็ได้
うん？
คือโดดตีมันก็ได้ stack นะครับ
大したことない。剣士、閉める。
หมายถึงว่าได้ Judgment Point เหมือนกัน
こっちだ。剣士、
ใช่ไหม
出番よ。
หรือไม่ได้ได้ดิ
うん、奴らを潰しなさい。
ได้ ปึ๊บ
じっとして。よし、そろそろ終わりね。
ฟาดไว้ฮะ
ご退場。
โอ้ใช้เวลานานมากลด cooldown ลด cooldown อ่ะดีแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้น้ำแข็งหรือผมเก็บน้ำแข็ง10อุ้ยนานไป โล่ร้อยอ่ะ Meteor มาแล้วครับโอเคจบ damage ช่วงต้นปัญหาเรื่องนี้ถูกแก้ไขเรียบร้อยฮะตีบอสตัวแรกเนี่ยใส่มันให้ยับฮะ
何事も素早くだけよ。
<laughs> อย่างไอซี ปึ๊บ สลายหมดฮะ
何事も素早く。
<laughs> โคตรเร็วเมื่อถูกโจมตีได้โล่หรือว่า Field Effect ครับ Field Effect ครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นกับ Critical เยอะมากจริงๆถ้าสมมติอัพอันกลางนะฮะหลังไล่ Resonance Skill จะเพิ่ม crit rate ตัวเอง 15% ด้วยนะแต่ผมไม่ได้อัพมาฮะเชื่อแล้ว <coughs> มา
痛めつけてほしい。
ปึ๊บ ปึ๊บ
朝日にきらめく霜のごとく。
นี่แหละก็จะใช้ Meteor ในการทำ damage แทนนะครับและในเมื่อเก็บ Field Effect มาแล้วฮะใช่ครับ Crit Rate นี่เลยแล้วก็ยังไม่ได้พูดถึง buff ประจำตัวนะครับที่มีเพิ่ม Crit Rate ถึง 30% ดังนั้นฮะ เก็บมาก่อน
剣士、出番よ。
ปึ๊บ
よっ。せ。事も素早く。
Clean มาก clean clean สุดๆ
いい心がけよ。やっ。
แมว2 crit rate 16% ครับจัดมาผมไม่ได้เก็บน้ำแข็งเลยนะรีเลือด combo ฮะเมื่อโจมตีศัตรูจะทำ damage แรงขึ้นเรื่อยๆนานี้ผมเล่นสายไฟวะเนี่ย
何事も素早く。
ตี1 2หลบฟึบชาตี ปึ๊บโดนหลบ
あ、そろそろ終わりね。
ฟาด ultimate ไว้ฮะ
痛めつけてほしい。
damage ถี่มาก หลบ
権限せし監獄よ。
目をそらしちゃダメよ。
ว้าว โอ้โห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  ซานฮวาน้ำแข็งเธอบังอะเมื่อกี้
遅い。
<laughs> เกือบโดนแล้ว ผมพร้อม ลงมา แปะ Sinner Mark โอเค แล้วก็โดนแล้วก็โดนซะ
飽きたわ。さようなら。
ปึ๊บ โอ้โหตัวเด้งเลย
いい度胸ね。うん、容赦しない。奴らを潰しなさい。
แรงมากทุกคน
こっちで。
Clean แค่นี้แหละฮะ นี่คือช่วงต้น แล้วก็ Ultimate ลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งพร้อมกับลดพลังงานที่ใช้ลงอีก 50%ฮะ ยังไง Ultimate ตลอดไป แล้วก็ เฮ้ย ไม่มีจริงหรอโหเกลือจัด อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ Lightning Execution นะครับ จะกระชากศัตรูเข้ามาที่ติด Punishment Mark นะครับ แล้วก็เพิ่ม crit rate 30%แล้วก็ crit damage 60%ผมจำได้ละ Lightning Execution คือครั้งที่ 2 ครับ อันนี้ ใช่ ไปครับห้องพักผ่อน
何事も素早く。
ห้อง rest ไหนดูซิ support มาฮะ แล้วก็ Echo Skill เพิ่ม crit damage <laughs> ใช่ ผมว่าใช่ ของอย่างดีงานซื้อมาก่อนครับ Echo Skill เราเป็น Bellborn ไง มันกดแบบกดปุ๊บ มันออกเลยอะฮะ แล้วแบบสบายอะเนี่ย แล้วผมก็เก็บน้ำแข็งอีกอันนึง โอเค พอละครับ ที่เหลือไม่จำเป็น ห้อง training ฮะ ห้อง training ปั๊บ
出番よ。
ชาตี โดตี ป้าบ เรียบร้อย แต่รู้สึกว่าสายฟ้าที่เกิดจากตรง Ultimate ปลอมเนี่ยครับ ไม่กว้างเท่านะครับ นี่แหละที่อยากได้ตั้งแต่ห้องแรกนะครับ ที่ควรจะได้ damage จาก Ultimate ใส่ศัตรูที่ติด Punishment Mark แรงขึ้น 400%ครับ <laughs> ใช่แล้วทุกคนมันคือแรงมาก
ご退場願おう。
วืบวืบ
つまらないわ。逃げられると思うの。
ชาตี กระโดดตี
うん？
ทีละ 3,000 นะฮะ แปะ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 ลด cooldown ลด cooldown Echo Skill ลด cooldown ลง 50%เราเล่น Bellborn นะมันใช้คุ้มครับ ตรงนั้นไม่มีงั้นก็ go
痛めつけてほしい？
ปั๊บ ปั๊บ พลังแห่ง Seal Effect ครับ โอ้แล้วเจอแมวอีกแล้ว เมื่อถูกโจมตีได้โล่ 15% ของพลังชีวิตฮะ
何も
แล้วก็
いい心がけよ。
ยังไง ห้องมีห้อง training ต่อ Basic Attack เร็วขึ้นไม่จำเป็นรีเลือดก็ได้นะครับ ทุกอย่างที่รีเลือดมันช่วยให้เราว่ามัน safe ขึ้นนะฮะปึ๊บปึ๊บโอ้เพิ่งสังเกตฮะ เหมือน skill ต่อสู้ จะไม่ได้แปะ Sinner Mark ต้องตีปกติเท่านั้นนะครับ ดังนั้นระวังเรื่องนี้ด้วย โอเค Basic Attack นะครับ จะแปะ Sinner Mark เพิ่มขึ้น แล้วก็ศัตรูที่โดน Sinner Mark เนี่ย จะโดน Electro Damage หรือว่า Extra Electromagnetic ชื่อ skill ยากเหลือเกินนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เท่าที่ดูมา Punishment Mark ลดระยะเวลาลง 66%นะครับ จาก 18 วิเหลือเพียง 6 วินาทีนะฮะ มันไม่ค่อยโอเคปะรู้สึกว่า Judgment มันไม่ได้แบบดูแรงขนาดนั้นอะเลยเก็บอันนี้ดีกว่า
も素早く。
อันนี้อาจจะไปลอง
いい心が目をそらしちゃダメ。
test ดูเองแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ test มาละเอียดเท่าไหร่ปึ๊บช็อตลงหัวไหมฮะโอ้แรงมาก
行け。容赦しない。ご退場願おう。
พลังแห่งการ Fuse Effect นะครับ พร้อมกับ Meteor ระเบิดตูมตามขั้นสุด
いい心がけ。
ลด damage ที่ได้รับลง 20%ฮะโอ้โหแล้วเจอแมว เพิ่ม defense จัดไปฮะ เพิ่ม attack เพิ่ม defense แน่นอนเลย ที่สุดที่สุด ปั๊บ ปั๊บ
誰が近づいていい？
ช็อตไปฮะ
剣士、出番よ。
Fuse Effects ชอบอะ <laughs> เล่นสนุกมากเลยนะจริงๆ แบบว่ากระโดดนิดหน่อย
何事も。
นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ระเบิดกันหมดเลยอะระเบิดฟอร์มมากฮะ Intro Skill เพิ่ม Attack Ultimate แรงขึ้น อันนี้ใช้ได้ หลังล่า Echo Skill Resonance Skill Intro Skill เพิ่ม Attack แล้วกันครับ ไปเลยละกัน โอ้ แล้วเจอ Crownless ระวังนะครับ ปั๊บ ปั๊บ มึบหลบก่อน แปะ Sinner Mark ไปแล้ว go
何事つまらないわ。そろそろ終わりね。
Ultimate ฟาดไปฮะ10,000
軽減せし監獄よ。
ฮ่าฮ่า
雑魚。
ทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล50เท่านั้นเอง เน้นหลบเป็นหลักนะฮะ
うん、
โอ้โอ้โอ้
覚えてろよ。何事もこっちだ。
โว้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 
剣士。
その枷を解き放て。
雑魚。
โอเค เล่นระวังถึงระวังที่สุด
剣士。閉める。
13,000
うん。
โอ้โอ้
や。つまらないわ。
เดี๋ยวนะ
おとなしくしろ。
งงตำแหน่ง
朝日にきらめく霜のごとく。
じっとして。
Mark
飽きたわ。
Ultimate ฟาด
さようなら。
แล้วก็ Grapple
大紅蓮華。
ขอทิ้งระยะนิดนึง เฮ้ย
つまらないわ。
รัวเกินรัวเกิน ปึ๊บ
遅い。
ครั้งสุดท้าย มีจังหวะ2โอเค save
痛めつけてほしい。
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห มีท่านั้นด้วยเหรอไม่เคยเห็น
奴らを潰しなさい。誰が近づいていい。借りは返す。そろそろ終わりね。
ฟาดไปฮะ
剣士、出番よ。
その枷を解き放て。
โอ้โอ้เจ็บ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 
せい。ご退場願おう。どいてもらおうか。遅い。
ปึ๊บ
何事も素早い。
ลาก่อน
いい心がけ。こっちだ。
คือจริงๆอ่ะหลายๆจังหวะผมกระโดดตีเพื่อทำท่านั้นได้นะครับแต่ว่าผมโลกก็ดี <laughs> โลกมากเลยฮะเมื่อมีโล่ Trigger Force Spell Effect อันนี้ก็ คือผมอยากได้น้ำแข็งให้เป็นเลเวล3เหมือนกันนะมันก็แรงครับ 500% Attack มาละ Ultimate แรงขึ้น 50% นะครับ Go แล้วก็ Fierce Struggle ครับ Go ไอปอไป ปั๊บ เอาตัวนี้ก่อน
痛めつけてほしい？
ทำไมดูเดือดจัง
つまらないわ。
อุ้ยแรงจัด
何事も素早容赦しない。奴らを潰しなさい。
วึบ กระชาก ว้าวแรงดีชะมัดถ้ามีโล่เพิ่ม crit damage ขึ้น 50% นะครับโอ้โห ตรงนี้ไม่มีแมวแล้วแสดงว่าแมวอยู่ตรงนี้ ถูกไหม ถูกต้องครับ Ultimate แรงขึ้น 30% ผมอยากได้อะไรที่มันเดือดกว่านี้ได้ปะถ้าเลือดเต็ม Basic Attack นี่มันได้น้ำแข็งเยอะดีอ่ะผมจะขาดอีกแค่2อันผมจะได้แช่แข็งนะครับดังนั้นเก็บอันนี้มาก่อน
剣士、
ปึ๊บ
出番よ。
ปึ๊บ โอ้โหไฟช็อต นี่ครับรวบมอน
おとなしくしろ。
ผมชอบรวบมอนอันนี้มาก
痛めつけてほしい？
มันแบบว่า ดูสุภาพดี
その枷を解き放て。
ว้าวว้าวว้าว
こっちで。
แต่ตอนโดดตีครับระวังนะบางทีไปโดดตีหน้าบอลเนี่ยบอลมันซัดสวนมาคือแบบหน้ายับนะฮะหน้ายับแบบหน้ายู่จริงมาได้แช่แข็งมาละอันนี้เราจะตีมอนข้างทางเก่งขึ้นนะครับซึ่งก็คือเอามาใช้แค่ช่วงนี้แหละ
容赦しない。奴らを潰しなさい。
ตีแบบรีโมทมากเลยอะ
目をそらしちゃダメよ、雑魚。行け。
ผมตีตัวนี้โดนตัวนู้นด้วย
剣士、出番。
แล้วแบบ คือพวกพรอื่นๆอย่างพวก Meteor ไงครับมันรีโมทได้ไง
奴らを潰しなさい。容赦しない。
clean มากครับลด cooldown เพิ่ม damage อันนี้ 80% แต่มันแค่ 6 วิเองอะฮะ แล้วแบบ cooldown 20 วิคือมันค่อนข้างช้าเลยนะ ดังนั้นผมว่าผมเอาลด cooldown ก็ได้มั้ง อันนี้จริงๆก็แอบช่วยนิดนึง คือมันก็อาจจะมีจังหวะให้ใช้แหละ Basic Attack Ultimate แรงขึ้น ถ้าได้โล่ลด cooldown skill Echo นี่ก็ได้มั้ง skill Echo ก็สแปมได้นะครับ
痛めつけてほしい？逃げられると思うな。
ป้าบเขาให้ <laughs> ฮ่า แรงจัด
何事も素早。
โอ้ มาอีกแล้วมันจะให้ผมกดให้ได้ใช่ไหมได้เลย เอาก็เอา ปึ๊บ ตีไปก่อนฮะ
容赦しない。おとなしくしろ。うん？
ว้าว ปึ๊บ รีโมท
痛めつけてほしい。
ระยะไกลมากอะไกลแบบไกลอู้แล้ว ultimate เพิ่ม attack อีก 50% นะฮะของอย่างดีมาเก็บไม้หมดเดี๋ยวนะนี่ผมไม่ได้เช็คข้างล่างมีแมวปะเอา มีแมวจริงทุกคนผมพลาดไปได้ยังไงกัน เอาอะไรดีฮะ Resonance Skill Echo Skill เพิ่ม Concerto ไม่มีให้เก็บเลย Intro Skill เพิ่ม Damage Echo Skill Echo Skill อ่ะเอามา spam Support ก็ได้ครับแต่เวลาผมกด Support แล้วผมเสียสมาธิอ่ะมันปิด Support ได้ไหมอ่ะหมายถึงว่าเหมือน Honkai Impact ครับที่มันปิด Animation Support อ่ะไม่อยากดู cutscene มีตังเรสฮะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วห้องบอส ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ลด damage อีกสักอันเนี่ยนะ ultimate แรงขึ้น crit damage เพิ่มขึ้น Resonance Skill เพิ่ม Attack เพิ่ม Basic Attack กับเพิ่ม Movement Speed ถ้าโดน Echo Skill ลด Defense 800 800 800 800 1,600 400 2,000 2,001โอเค 2,001 ได้แล้วครับ อันนี้เรากด Echo Skill โดนศัตรูง่ายมากอยู่แล้ว Resonance Skill spam ทุกวันนะ เพิ่ม crit damage Critical ผมเยอะมาก Ultimate แรงขึ้น 15% Go ครับ Yes ไปลุยเลยดีกว่า
いい心がけよ。
ยังไงฮะ ใครเอ่ย โอ้แล้วเจอฟิวชั่นไง
痛めつけてほしい。じゃ。
ปึ๊บ หลบก่อน
飽きたわ。
ป้าบเขาให้
さようなら。
โอ้โห
何事も素早く。いい心がけよ。
朝日にきらめく霜のごとく。
support โอ้ย
いい度胸ね。
โอ้ย
大したことないわ。
หลบไม่พ้น 2รอบติด
剣士、出番。
มอไซค์หายครับ ล็อกเป้าไป โอ้โอ้โอ้
逃げられると思うな。
ชาร์ตี้ก่อน ปึ๊บ
うん？
その風を解き放て。
support go ดูไม่รู้เรื่องแล้ว
じっとして。奴らを潰しなさい。容赦しない。
โหเร็วมากทุกคน
こっち。
痙攣せし監獄よ。
そろそろ終わりね。剣士、出番よ。じっとして。
ザングレン。
เฮ้ย จริงปะเนี่ย2 นาทีกว่า
目をそらしちゃダメ。剣士、
<laughs> จบฮะ
閉めるわよ。
ชีสเมื่อกี้2นาที9วิบอสจะขิดแล้วนะโอ้โห แล้วนี่เวล50นะครับ ผมไม่ได้อัพเลเวล skill เลยด้วย ไม่ได้อัพอะไรเลย มีแค่ตัวละครเวล50อาวุธเลเวล60 เป็นอาวุธ4ดาวด้วย เร็วมาก buff เก่งจริงคือ <laughs> เบลบอนนะครับ อย่างที่ย้ำเสมอโล่แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับคือมันดีงามมาก แล้วกลายเป็นว่า Yinlin คือแบบยืนสบายนะครับ แล้วเขากด combo ง่ายอ่ะคือผมแค่ spam skill ต่อสู้แล้วก็อันนี้ไปเรื่อยๆใช่ปะ
痛め つけてほしい。
Resonance skill แล้วก็ Echo skill สลับกันไป แล้วก็ตีปกติสลับ เสร็จปุ๊บพอ stack เต็มนะครับผมกดชาร์จตีแล้วก็กระโดดตีสลับบ้าง
容赦しない。
คือมันแล้วแต่ช่วงครับว่าตอนไหนอะไรมีอะไรอยู่ แล้วก็พอนับในใจก็ได้
奴らを潰しなさい。
1 2 3 4 5 6 เสร็จปุ๊บกระโดดตีอีกรอบหนึ่งแล้วกด grapple กด grapple ก็จะลอยสูงหน่อยแถมมีโอกาสหลบการโจมตีศัตรูได้ แต่ว่า timing มันต้องเล็งจังหวะดีๆนิดนึงนะฮะ
痛めつけて。
หรือว่าจริงๆแล้วเราเก็บ grapple แค่อันเดียวก็ได้นะ ถ้าสมมติเก็บ grapple อันเดียวอ่ะจาก 12 วิ cooldown มันจะเหลือ 7 วิแล้วเราจะได้คำนวณ
じっと。
timing ถูกปะมันเหลือ 7 วิหรือมันยังไงนะ ใช่ไหมมันลดทีละ 5 วินะฮะถ้าผมจำไม่ผิด ปกติ cooldown grapple อยู่ที่ 12 วินะครับ 12 เหลือ 7 แล้ว 7 เหลือ 2 อ่ะดังนั้นใช้ grapple เป็นตัว timer ก็ได้ครับ ยังไงเราก็ชาร์จตีเสร็จปุ๊บ
おとなしくしろ。
grapple แล้วก็ปึ้งลงมา แล้วก็กด ทีต่อสู้แล้วก็หาจังหวะหลบอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอ grapple cooldown มาปุ๊บก็กดกระโดดต่อแล้วก็อีกทีหนึ่งและตอนนั้นก็จะสังเกตว่าด้วยความที่ว่าเรา spam skill ต่อสู้อ่ะ
容赦しない。
stack พร้อมอีกแล้ว ก็กดปึ๊บแล้วก็โดดตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะไรแบบนั้นฮะมันมีท่าให้เล่นอยู่ แต่ก็คือสบายมากฮะ <laughs> นี่แหละ 18 นาที 15 วิฮะ เร็วเร็วเร็วมาก เอาเรื่องจัดผมไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้เหมือนกันนะ เพราะว่ารอบที่ test มาคือผมไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เหมือนจะช่ำขึ้นนิดนึงนะครับ นิดนึง โอเค ผมก็ทำเลเวลดีกว่า จะได้ไปเอาไปเล่นแล้ว โอเคเลเวล60แล้ว ก็ประมาณนี้ไหมโอ้โห แล้วกว่าตัวละครน่าจะมาอีกนะครับ ผมยังเหลือน้องเถาชีที่ยังไม่ได้เล่นเนาะ ผมพยายามแล้ว คงต้องขึ้นเลเวล70 ก่อนครับ น่าจะเล่นไหว ก็แล้วก็อีก 11 วันเกมจะอัปเดตอีกประมาณ 12 วันใช่ไหมอ่ะ จะเขาเรียกอะไร ตัด patch นะครับ ผมก็คาดหวังอย่างมากนะครับว่า Depths of Illusive Realm จะมีการอัปเดตขึ้นมา แล้วก็ปลดล็อกตัวละครหลายๆคนขึ้นมา ผมจะได้ปั้นแล้วก็เอามาเล่นต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ จะประทับใจมากตรงส่วนนั้น <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับWutheringWaves ในวันนี้ก็น่าจะพอเห็น potential ของ Yinlin ใน IllusiveRealm แล้วนะครับ เดือดมาก Ultimate Spam เดือดมากนะฮะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลย ฝากกดติดตามด้วยละกัน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ WutheringWaves แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ
焦らないで、ゆっくり待てば、敵はおのずと現れる。